WARP Channel สำหรับความสวยงามของบอนสีแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์นั้น จะอยู่ที่ลวดลายและสีสันของใบที่แตกต่างกันไป มีทั้งแบบที่เป็นเหมือนกัน และแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง และคลิปนี้เลยขอเอาใจแฟนๆบอนสี กับบอนสีสายพันธุ์ตระกูลเทพทั้งหลาย ส่วนจะมีบอนสีสายพันธุ์อะไรกันบ้างนั้น ก็ตามไปรับฟังกันได้เลยครับ อันดับ สี่สิบ เทพลีลา ลักษณะจะเป็นแบบบอนสีใบกาบ ก้านใบจะแผ่บานและแบนคล้ายใบผักกาด โดยมีจุดเด่นคือระยางที่ยื่นออกมาจากก้านใบ ลักษณะเป็นใบเล็กๆ หรือที่เรียกกันว่าแข้ง ต้นบอนสีชนิดนี้จะหาได้ค่อนข้างยาก พื้นใบมีสีแดงเข้ม ปลายขอบใบมีสีเขียวเป็นเส้น และเส้นกระดูกใบมีสีเข้มกว่าใบ อันดับ สามสิบเก้า เทพโสธร ลักษณะจะเป็นแบบบอนสีใบกาบ ก้านใบจะแผ่บานและแบนคล้ายใบผักกาด โดยมีจุดเด่นคือระยางที่ยื่นออกมาจากก้านใบ ลักษณะเป็นใบเล็กๆ หรือที่เรียกกันว่าแข้ง ต้นบอนสีชนิดนี้จะหาได้ค่อนข้างยาก เป็นบอนชนิดกัดสี โดยใบจะกัดเป็นสีแดงอ่อน ส่วนเส้นกระดูกใบจะเป็นสีเข้มจนดูเหมือนสีดำ และปลายขอบใบจะยังเหลือสีเขียวอยู่เล็กน้อย อันดับ สามสิบแปด เทพจุติ ลักษณะจะเป็นแบบบอนสีใบไทย รูปร่างใบคล้ายรูปหัวใจ ก้านใบอยู่กึ่งกลางใบ ปลายใบแหลมหรืออาจมน และมีหูใบฉีกไม่ถึงสะดือหรือก้านใบ พื้นใบจะมีสีเขียว ใบมีขนาดค่อนข้างใหญ่ มีรอยกัดสีแดงและรอยด่างสีขาวอยู่ประปราย บางใบก็มีทั้งสามสี หรือบางใบก็มีแค่สีเขียวและสีแดง อันดับ สามสิบเจ็ด เทพประจักษ์ ลักษณะจะเป็นแบบบอนสีใบกลม มีรูปร่างใบค่อนข้างกลมหรือรี ปลายใบมนสม่ำเสมอ ก้านใบส่วนใหญ่จะอยู่กึ่งกลางใบพอดีคล้ายใบบัว เกิดขึ้นโดยการผ่าหัวขยายพันธุ์ของบอนใบไทยที่ผิดแผลงไปจากต้นเดิม พื้นใบเป็นสีเขียว ตรงสะดือใบเป็นสีแดง ลักษณะใบจะโค้งขึ้นเหมือนถ้วย เส้นกระดูกใบมีสีขาวอมเขียว อันดับ สามสิบหก เทพหลงฤดู ลักษณะจะเป็นแบบบอนสีใบกาบ ก้านใบจะแผ่บานและแบนคล้ายใบผักกาด โดยมีจุดเด่นคือระยางที่ยื่นออกมาจากก้านใบ ลักษณะเป็นใบเล็กๆ หรือที่เรียกกันว่าแข้ง ต้นบอนสีชนิดนี้จะหาได้ค่อนข้างยาก พื้นใบเป็นสีเขียวแกมแดง หรือป้ายแดง อันดับ สามสิบห้า เทพสิงขร ลักษณะจะเป็นแบบบอนสีใบกลม มีรูปร่างใบค่อนข้างกลมหรือรี ปลายใบมนสม่ำเสมอ ก้านใบส่วนใหญ่จะอยู่กึ่งกลางใบพอดีคล้ายใบบัว เกิดขึ้นโดยการผ่าหัวขยายพันธุ์ของบอนใบไทยที่ผิดแผลงไปจากต้นเดิม พื้นใบเป็นสีเขียว และจะกัดสีเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อน มีสีขาวบ้างประปราย และมีเส้นกระดูกใบสีเข้มกว่าผิวใบ อันดับ สามสิบสี่ เทพบรรพต ลักษณะของใบจะเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ พื้นใบเป็นสีชมพูสด เส้นกระดูกใบจะมีสีเข้มกว่าผิวใบจนเกือบเป็นสีดำ และมีสีเขียวบ้างประปราย อันดับ สามสิบสาม เทพดารุณี ลักษณะของใบจะเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ พื้นใบเป็นสีเขียวเข้ม ตรงสะดือใบเป็นสีม่วง ผิวใบมีการกัดสีขาวเล็กน้อยเป็นจุดๆ มีรอยจุดสีชมพูกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ และใบจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่ อันดับ สามสิบสอง เทพทรงธรรม ลักษณะจะเป็นแบบบอนสีใบไทย รูปร่างใบคล้ายรูปหัวใจ ก้านใบอยู่กึ่งกลางใบ ปลายใบแหลมหรืออาจมน และมีหูใบฉีกไม่ถึงสะดือหรือก้านใบ พื้นใบมีสีขาวอมเขียว หรือสีขาวอมชมพู เส้นกระดูกใบเป็นสีเขียวเข้มเด่นชัด ตรงสะดือใบจะมีสีค่อนข้างไปทางสีดำ อันดับ สามสิบเอ็ด ชนละเทพ ลักษณะจะเป็นแบบบอนสีใบไทย รูปร่างใบคล้ายรูปหัวใจ ก้านใบอยู่กึ่งกลางใบ ปลายใบแหลมหรืออาจมน และมีหูใบฉีกไม่ถึงสะดือหรือก้านใบ เป็นบอนชนิดกัดสี พื้นใบเป็นสีขาวอมเขียว บริเวณปลายขอบใบจะเป็นสีเขียวชัด เส้นกระดูกใบและสะดือใบเป็นสีแดงเข้มหม่นๆเกือบดำ และจากบริเวณสะดือใบก็มีสีแผ่ออกมาบนผิวใบ เป็นสีเดียวกันกับเส้นกระดูกใบ อันดับ สามสิบ เทพนารี ลักษณะจะเป็นแบบบอนสีใบไทย รูปร่างใบคล้ายรูปหัวใจ ก้านใบอยู่กึ่งกลางใบ ปลายใบแหลมหรืออาจมน และมีหูใบฉีกไม่ถึงสะดือหรือก้านใบ พื้นใบเป็นสีชมพู ปลายขอบใบจะเป็นสีเขียว เส้นกระดูกใบเป็นสีดำ และเห็นเป็นลวดลายชัดเจน อันดับ ยี่สิบเก้า เทพดารา ลักษณะจะเป็นแบบบอนสีใบกาบ ก้านใบจะแผ่บานและแบนคล้ายใบผักกาด โดยมีจุดเด่นคือระยางที่ยื่นออกมาจากก้านใบ ลักษณะเป็นใบเล็กๆ หรือที่เรียกกันว่าแข้ง ต้นบอนสีชนิดนี้จะหาได้ค่อนข้างยาก พื้นใบเป็นสีแดง และเส้นกระดูกใบเป็นสีเขียวเข้มอมแดง อันดับ ยี่สิบแปด เทพสลัดทุกข์ ลักษณะจะเป็นแบบบอนสีใบกาบ ก้านใบจะแผ่บานและแบนคล้ายใบผักกาด โดยมีจุดเด่นคือระยางที่ยื่นออกมาจากก้านใบ ลักษณะเป็นใบเล็กๆ หรือที่เรียกกันว่าแข้ง ต้นบอนสีชนิดนี้จะหาได้ค่อนข้างยาก พื้นใบจะเป็นสีเขียวตลอดใบ และมีเม็ดสีขาวเล็กๆกระจายอยู่ประปราย อันดับ ยี่สิบเจ็ด จตุรเทพ ลักษณะจะเป็นแบบบอนสีใบกาบ ก้านใบจะแผ่บานและแบนคล้ายใบผักกาด โดยมีจุดเด่นคือระยางที่ยื่นออกมาจากก้านใบ ลักษณะเป็นใบเล็กๆ หรือที่เรียกกันว่าแข้ง ต้นบอนสีชนิดนี้จะหาได้ค่อนข้างยาก รูปใบโค้งคล้ายรูปถ้วย พื้นใบเป็นสีเขียว มีเส้นกระดูกใบและสะดือใบเป็นสีแดง อันดับ ยี่สิบหก เทพอารี ลักษณะของใบจะเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ พื้นใบเป็นสีเขียว มีการกัดสีป้ายสีด้วยสีแดงเข้ม เส้นกระดูกใบมีสีเข้มเช่นกัน อันดับ ยี่สิบห้า เทพนรสิงห์ ลักษณะของใบจะเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ พื้นใบเป็นสีเขียว และมีการกัดสีเปลี่ยนเป็นสีชมพู เส้นกระดูกใบจากสีเขียวก็เป็นสีขาว อันดับ ยี่สิบสี่ เทพกุญชร ลักษณะจะเป็นแบบบอนสีใบกาบ ก้านใบจะแผ่บานและแบนคล้ายใบผักกาด โดยมีจุดเด่นคือระยางที่ยื่นออกมาจากก้านใบ ลักษณะเป็นใบเล็กๆ หรือที่เรียกกันว่าแข้ง ต้นบอนสีชนิดนี้จะหาได้ค่อนข้างยาก ใบและกาบมีขนาดใหญ่ โคนใบห่อเป็นกรวย ปลายใบกางออก ขอบใบยกขึ้น พื้นใบเป็นสีชมพู และมีเส้นกระดูกใบเป็นสีชมพูเข้ม อันดับ ยี่สิบสาม เทพประทานพร ลักษณะจะเป็นแบบบอนสีใบกาบ ก้านใบจะแผ่บานและแบนคล้ายใบผักกาด โดยมีจุดเด่นคือระยางที่ยื่นออกมาจากก้านใบ ลักษณะเป็นใบเล็กๆ หรือที่เรียกกันว่าแข้ง ต้นบอนสีชนิดนี้จะหาได้ค่อนข้างยาก ใบมีลักษณะกลมคล้ายรูปถ้วย พื้นใบเป็นสีเขียว เส้นกระดูกใบเป็นสีแดง และมีรอยจุดเล็กๆสีขาวประปราย อันดับ ยี่สิบสอง เทพสามฤดู ลักษณะจะเป็นแบบบอนสีใบกาบ ก้านใบจะแผ่บานและแบนคล้ายใบผักกาด โดยมีจุดเด่นคือระยางที่ยื่นออกมาจากก้านใบ ลักษณะเป็นใบเล็กๆ หรือที่เรียกกันว่าแข้ง ต้นบอนสีชนิดนี้จะหาได้ค่อนข้างยาก เส้นกระดูกใบเป็นสีแดงสด พื้นใบเป็นสีแดงหม่น มีรอยป้ายรอยด่างเป็นลวดลายสวยงาม อันดับ ยี่สิบเอ็ด เทพชลสิทธิ์ ลักษณะของใบจะเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ พื้นใบเป็นสีเขียว เส้นกระดูกใบเป็นสีแดง รอบๆใบมีการกัดสีอ่อนๆ ทำให้สีของใบไม่สม่ำเสมอ มีรอยป้ายสีแดงบริเวณขอบใบเล็กน้อย อันดับ ยี่สิบ เทพเจริญพร ลักษณะจะเป็นแบบบอนสีใบกาบ ก้านใบจะแผ่บานและแบนคล้ายใบผักกาด โดยมีจุดเด่นคือระยางที่ยื่นออกมาจากก้านใบ ลักษณะเป็นใบเล็กๆ หรือที่เรียกกันว่าแข้ง ต้นบอนสีชนิดนี้จะหาได้ค่อนข้างยาก พื้นใบมีสีเขียว และค่อยๆกลายเปลี่ยนเป็นสีแดง และจะยังเหลือปลายขอบใบเขียวไว้เล็กน้อย อันดับ สิบเก้า เทพคีรี เป็นบอนสีอีกหนึ่งชนิดที่มีความเก่าแก่อยู่พอตัว ลักษณะของใบจะเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ พื้นใบมีสีเขียว มีลวดลายแบบป้ายสีชมพู และสีแดง เส้นกระดูกใบมีสีแดงหม่น ใบจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่ อันดับ สิบแปด เทพธิดา มีลักษณะเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ พื้นใบมีสีเขียว เส้นกระดูกใบเป็นสีชมพูเข้ม และจะมีรอยด่างรอยกัดสีชมพู อันดับ สิบเจ็ด เทพประสิทธิ์ เป็นลูกผสมระหว่างมนตรากับสีบางพูน ถูกผสมขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ลักษณะจะเป็นแบบบอนสีใบยาว รูปใบคล้ายรูปใบโพ ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ พื้นใบมีสีชมพูอมแดงอ่อน กระดูกใบและเส้นใบหนามีสีแดงคล้ำอมดำ ก้านใบเป็นสีดำ ส่วนคอใบจะเป็นสีชมพู อันดับ สิบหก เทพหรรษา ลักษณะจะเป็นแบบบอนสีใบไทย รูปร่างใบคล้ายรูปหัวใจ ก้านใบอยู่กึ่งกลางใบ ปลายใบแหลมหรืออาจมน และมีหูใบฉีกไม่ถึงสะดือหรือก้านใบ ใบมีขนาดค่อนข้างใหญ่ พื้นใบมีสีแดงเข้มแกมเขียว เส้นกระดูกใบเป็นสีแดง และมีรอยจุดสีแดงเล็กๆกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ อันดับ สิบห้า เทพเมืองทอง ลักษณะจะเป็นแบบบอนสีใบไทย รูปร่างใบคล้ายรูปหัวใจ ก้านใบอยู่กึ่งกลางใบ ปลายใบแหลมหรืออาจมน และมีหูใบฉีกไม่ถึงสะดือหรือก้านใบ สีค่อนข้างมีหลากหลาย พื้นใบเป็นสีเขียวเข้ม และสีเขียวอ่อน บางใบก็เป็นสีขาวอมเขียว เส้นกระดูกใบจะเป็นสีเดียวกับพื้นใบ และมีจุดสีชมพูเล็กๆกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ อันดับ สิบสี่ เทพพิทักษ์ ลักษณะจะเป็นแบบบอนสีใบกาบ ก้านใบจะแผ่บานและแบนคล้ายใบผักกาด โดยมีจุดเด่นคือระยางที่ยื่นออกมาจากก้านใบ ลักษณะเป็นใบเล็กๆ หรือที่เรียกกันว่าแข้ง ต้นบอนสีชนิดนี้จะหาได้ค่อนข้างยาก พื้นใบมีสีเขียว และมีเส้นกระดูกใบเป็นสีชมพูเข้ม มีจุดสีขาวกระจายอยู่ทั่วบริเวณกึ่งกลางใบ อันดับ สิบสาม เทพสายรุ้ง มีลักษณะเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ เป็นบอนสีใบด่าง พื้นใบมีสีเขียวอมแดง เส้นกระดูกใบเป็นสีเขียว และมีรอยด่างสีขาวหรือสีเหลือง บางใบก็มีจุดสีชมพูเล็กน้อย อันดับ สิบสอง เทพนาคา ลักษณะจะเป็นแบบบอนสีใบกาบ ก้านใบจะแผ่บานและแบนคล้ายใบผักกาด โดยมีจุดเด่นคือระยางที่ยื่นออกมาจากก้านใบ ลักษณะเป็นใบเล็กๆ หรือที่เรียกกันว่าแข้ง ต้นบอนสีชนิดนี้จะหาได้ค่อนข้างยาก พื้นใบมีสีเขียวเข้มแกมแดง อันดับสิบเอ็ด เทพทรงศีล ลักษณะจะเป็นแบบบอนสีใบไทยรูปร่างใบคล้ายรูปหัวใจก้านใบอยู่กึ่งกลางใบปลายใบแหลมหรืออาจมนและมีหูใบฉีกไม่ถึงสะดือหรือก้านใบพื้นใบมีสีขาวอมชมพูหรือสีขาวอมเขียวและมีรอยจุดสีแดงกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ อันดับสิบ เทพพารวย มีลักษณะเป็นแบบบอนสีใบยาวมีรูปใบป้อมหรือเรียวปลายใบเรียวแหลมก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดีและมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบพื้นใบมีสีเขียวรูปใบเหมือนปลายหอกและบริเวณปลายขอบใบจะมีสีเขียว อันดับเก้า เทพกนก ลักษณะจะเป็นแบบบอนสีใบไทยรูปร่างใบคล้ายรูปหัวใจก้านใบอยู่กึ่งกลางใบปลายใบแหลมหรืออาจมนและมีหูใบฉีกไม่ถึงสะดือหรือก้านใบพื้นใบเป็นสีแดงเข้มแกมเขียวเส้นกระดูกใบมีสีแดงสดและมีรอยจุดสีขาวกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ อันดับแปด เทพอัมฤทธ์ มีลักษณะเป็นแบบบอนสีใบยาวมีรูปใบป้อมหรือเรียวปลายใบเรียวแหลมก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดีและมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบรูปใบเป็นเหมือนปลายหอกพื้นใบและเส้นกระดูกใบเป็นสีเขียวเข้มมีรอยสีขาวแผ่ออกจากบริเวณสะดือใบและเป็นจุดเล็กๆกระจายอยู่ประปราย อันดับเจ็ด เทพอัมรินทร์ มีลักษณะเป็นแบบบอนสีใบยาวมีรูปใบป้อมหรือเรียวปลายใบเรียวแหลมก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดีและมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบพื้นใบเป็นสีเขียวเข้มเส้นกระดูกใบเป็นสีแดงเข้มจนเกือบดำและมีรอยสีแดงแผ่ออกมาจากบริเวณสะดือใบ อันดับหก เทพเทวา มีลักษณะเป็นแบบบอนสีใบยาวมีรูปใบป้อมหรือเรียวปลายใบเรียวแหลมก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดีและมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบในใบใหม่หรือต้นที่ยังไม่แก่ บริเวณขอบใบจะเป็นสีเขียวอมเหลืองตรงกลางใบจะเป็นสีแดง และมีเส้นกระดูกใบสีแดงมีรอยจุดสีขาวจางๆกระจายอยู่ทั่วทั้งใบและเมื่อแก่สีจะเข้มขึ้นและชัดขึ้น อันดับห้า เทพทรงทาน ลักษณะจะเป็นแบบบอนสีใบยาวมีรูปใบป้อมหรือเรียวปลายใบเรียวแหลมก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดีและมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบพื้นใบมีสีแดงเข้มเส้นกระดูกใบเป็นสีแดงมีรอยกัดสีขาวบริเวณกึ่งกลางใบเล็กน้อยและมีรอยจุดสีแดงกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ อันดับสี่ เทพอัสดง ลักษณะจะเป็นแบบบอนสีใบไทยรูปร่างใบคล้ายรูปหัวใจก้านใบอยู่กึ่งกลางใบปลายใบแหลมหรืออาจมนและมีหูใบฉีกไม่ถึงสะดือหรือก้านใบพื้นใบเป็นสีเขียวมีเส้นกระดูกใบสีชมพูและมีรอยจุดสีชมพูเล็กๆกระจายอยู่ทั่วทั้งใบบางใบก็มีการกัดสีจนพื้นใบกลายเป็นสีชมพูอ่อน อันดับสาม เทพบุตร ลักษณะจะเป็นแบบบอนสีใบกลมมีรูปร่างใบค่อนข้างกลมหรือรีปลายใบมนสม่ำเสมอก้านใบส่วนใหญ่จะอยู่กึ่งกลางใบพอดีคล้ายใบบัวเกิดขึ้นโดยการผ่าหัวขยายพันธุ์ของบอนใบไทยที่ผิดแผลงไปจากต้นเดิมพื้นใบมีสีเขียวสดเส้นกระดูกใบเป็นสีชมพูและมีสีแผ่ออกจากบริเวณกึ่งกลางใบ อันดับสอง เทพเทวฤทธิ์ มีลักษณะเป็นแบบบอนสีใบยาวมีรูปใบป้อมหรือเรียวปลายใบเรียวแหลมก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดีและมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบเป็นบอนป้ายมีพื้นใบสีเขียวเส้นกระดูกใบสีขาวอมเขียวและมีรอยป้ายสีแดงเด่นชัด อันดับหนึ่ง เทพอักษรา มีลักษณะเป็นแบบบอนสีใบยาวมีรูปใบป้อมหรือเรียวปลายใบเรียวแหลมก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดีและมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ เป็นหนึ่งในบอนด่างที่มีความสวยและยังหายากมีพื้นใบเป็นสีเขียวเข้มตรงสะดือใบเป็นสีแดงและมีรอยด่างสีขาวสีครีมต่างกันไปในแต่ละใบ